ใครที่ชอบขนมไส้เยิ้มๆ ต้องลองเมนูนี้เลยค่ะ ขนมเปี๊ยะไส้ลาวาใบเตย เริ่มจากทำไส้ก่อน จะเอาส่วนผสมมาตีให้เข้ากันแล้วค่อยเปิดไฟ กวนด้วยไฟอ่อนจนข้นแล้วปิดไฟ ใส่เนยจืดลงไปแล้วคนให้เข้ากัน พอเริ่มอุ่นให้บีบใส่พิมพ์แล้วเอาไปแช่ฟรีซไว้ 1 คืน ต่อไปมาทำแป้งค่ะ วันนี้จะใช้แป้งสาลีตราบัวแดงนำมาร่อนกับแป้งเค้ก น้ำตาลไอซิ่ง เกลือ เติมน้ำมันกับเนยขาว ถ้าไม่มีเนยขาวใช้แต่น้ำมันก็ได้ ขยำให้เข้ากันจนแป้งออกมาร่วนๆ แบบนี้ แล้วใส่ไข่แดงกับน้ำเย็น ค่อยๆ เติมน้ำเย็นลงไป นวดจนแป้งเนียนและไม่ติดมือ เราจะพักไว้ 20 นาที พอถึงตอนห่อให้เอาไส้ที่แช่ไว้ออกมาแค่ 1-2 ชิ้นพอ ถ้าไส้เริ่มละลายจะห่อยากค่ะ ห่อปิดให้มิดแล้วนำไปเข้าอบหรือหม้อทอดก็ได้เลย ระหว่างรอมาทำไข่ทาหน้าขนมกัน ใช้ไข่แดงผสมกับน้ำมัน นมสด เกลือ จะหยดสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ลงไปนิดนึงจะได้สีสวย เวลาขนมสุกแล้วให้รีบทาตอนยังร้อน ทาบางๆ อย่าทาหนาเกินไป เพราะไข่จะไม่สุก ถ้าอยากให้เข้มก็ทาซ้ำสองรอบ ตกแต่งด้วยงาขาว แล้วนำไปเข้าเตาอบหรือหม้อทอดอีกครั้ง แค่นี้ก็ได้ขนมเปี๊ยะไส้ทะลัก แป้งบางนุ่ม ไส้เยิ้มพร้อมกินแล้วค่ะ